อ่าครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผู้ชายขายไฟเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับ อีซูซุ mu-X นะครับ mu-X ติดตั้ง Osram cbi advane ครับ ตัวน้องที่ให้แสงคม คม กว้างนะครับ กำลัง ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผม Osram ทำแสงมาให้เข้มขึ้น สว่างขึ้น ชดเชยกับ รุ่นเก่าที่ได้ความกว้างแต่ แสงความสว่าง หายไปนิดนึง ตัวนี้เอามาชดเชยละ ครบครับ ราคา หนึ่งหมื่น มีทอน ได้แสงขนาดนี้ถือว่าสุดๆครับผม ตัวนี้มี ไฟสูง เอช บี สาม นะครับ แบบ แอล อี ดี สามสิบห้า วัตต์ กับ projector osram advane ครับ ไฟสูง ติดทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ ไปครับ สวยๆ แสงหนา แน่นคม สวัสดีครับ